สวัสดีครับ ผม A Surasak นะครับ วันนี้เราจะมาย้ายแผงโซล่าเซลล์นะครับ จากเดิมที่เรา เคยไปวางไว้หน้าบ้านเนาะเอาวางไว้ตรงโน้น เนื่องจาก ช่วงเดือนอช่วงเดือนไหน ช่วงปีใหม่นะครับ แดดมันจะไปทางเหนือ พอแดดไปทางเหนือเนี่ย หน้าบ้านผมหันไปทางใต้นะครับ มันก็จะไม่ไม่โดนแดด มันจะโดนเงาบัง เราก็เลยต้องเอา เอาแผงโซล่าเซลล์ไปวางไว้ตรงโน้นนะครับ ตอนนี้เราก็ขยับมานี่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเข้าสู่ เดือนที่ ดวงอาทิตย์เนี่ย จะโค้งไปทางใต้นะครับ เดือนกันยานะครับ เมื่อถึงเดือนกันยาของทุกเดือนเนี่ยผมจะย้ายขึ้นมาไว้บนนี้นะครับ ก็ยังเป็นของเดิมนะ เป็นโครงเหล็กฉากนะครับ ยึดด้วย ตัว ยู นะครับ ที่เขาเอาไว้รัดเสาอากาศ แล้วก็ใช้น็อตยึดธรรมดาครับผม ยึดเข้ากับระเบียงบ้านเลย โอเค นี่ก็ขึ้นมาหนึ่งแผงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป จะลงไปเอาอีกแผงหนึ่งขึ้นมาครับผม ไปกันเลย จากเดิมที่มันเคยอยู่หน้าบ้านตรงนี้ แล้วมันก็ย้ายเข้ามาตรงนี้ ต่อไป มันจะขึ้นไปด้านบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาแผงนี้ขึ้นไปด้านบนด้วยกันครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ เป็น เป็นการเอาแผงโซล่าเซลล์ขึ้นมาอย่างทุลักทุเลนะคนเดียว โอเค แผงนั้นติดอยู่นั่น แผงนี้จะติดเสานี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปติดแผงสักครู่ครับ หลังจากที่ผมใส่น็อตตัวแรกเข้าไปนะครับ ผมก็จะ ใส่น็อตเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งเพื่อเป็น ตัวล็อกไม่ให้น็อตตัวข้างในเนี่ยมันคลายออกไปนะครับ เราต้อง ตรงนี้ต้องเอาออกก่อน เราต้องขันตัวแรกเข้าไปก่อนนะครับ ตัวแรกเราต้องขันให้มันแน่นๆ พอตัวแรกขันแน่นเสร็จปุ๊บ นะครับ เราก็จะขันตัวที่สองทับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคแน่นแล้วเราก็ขันตัวที่สองเข้าไปทับ วิธีนี้จะป้องกันไม่ให้ น็อตมัน คลายตัวได้นะครับ ก็แน่นแล้วนะครับ ทั้งหมด สี่จุดนะครับ สองจุด สามจุด สี่จุดนะครับ แผงที่ติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยสำหรับใครที่สงสัยว่าแดดมันจะโดนหรือเปล่า โดนแน่นอนครับ ช่วงบ่ายเนี่ยแดดมันจะเฉียงลงมานะครับ เฉียงลงมาประมาณนี้ ตกถึงพื้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้โดนแดดแน่นอน ที่จริงแผงนี้เป็นแผง หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ สองแผงขนานกันก็จะเป็น เท่าไหร่อะ สิบแปดโวลต์ สิบแอมป์นะครับ สิบแปดโวลต์ สิบแอมป์ ก็เพียงพอต่อการชาร์จแบต สิบสองโวลต์ ห้าสิบแอมป์นะครับ ไม่เกินเที่ยงเต็มนะครับ ตอนบ่ายก็ floating charge ไป โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปเอา สายเนาะ ลงไปเอาสายที่อยู่ข้างล่างนะครับ โน่นข้างล่างโน่นนะครับ ขึ้นมาต่อ แล้วก็สามารถรันระบบได้เลยครับ โอเค ไปเอาสายกันเลย เจอแจ็คพอตครับ กำลังจะ ขนานแผง เจอแจ็คพอต สายขาดนะครับสายขาดเพราะว่า อันนี้เป็นสายสต็อกที่มาจากโรงงานเนาะ เนาะมันก็ขาดเลยนะครับขาดไปเลย นี่เหลือ เหลือทองแดงอยู่ประมาณสองเส้นนะครับสองเส้น โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปทำการเข้าหัวใหม่เนาะ อ่า ก็มันตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทั้งสี่หัวเลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนทั้งสี่หัวเลย เพื่อให้มันมีอายุการใช้งานที่เท่ากัน ขออนุญาตเปลี่ยนหัวสักครู่ครับ โอเคเมื่อกี้ฟ้ามืดนะครับแดดมาพอดีเลยนะผมกำลังจะเข้าหัวใหม่ก็เลยจะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าแดดมันลงจริงนะครับตรงนี้ นะเนี่ยจะเห็นเงาเลยนะครับเห็นเงา ลงถึงพื้นเลยครับแดด อ่ะเดี๋ยวเรามา เข้าหัวกันต่อนะครับ อ่าเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเข้าหัวกันเลยนะครับก็จะมี อ่า ที่ที่ขัน หัวให้แน่นนะ แล้วก็เป็นครีมนะครับครีมเข้าสาย ครีมเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ที่ตัดสายไฟ แล้วก็ เอ็ม ซี โฟร์ ขั้วบวกนะครับแล้วก็ เอ็ม ซี โฟร์ ขั้วลบครับผม ก็จะมีประมาณนี้ ผมจะเปลี่ยนหัว เอ็ม ซี โฟร์ ทั้งหมดสี่หัวเลยนะครับถึงแม้มันจะขาดแค่หัวเดียว เพื่อที่ว่าอายุการใช้งานมันจะได้เท่ากันทั้งสี่หัวนะครับ อ่ะเรามาดูภาพรวมการติดตั้งครับจะเป็นประมาณนี้นะครับใช้ เหล็กฉากนะครับสีดำ สายไฟก็จะกองๆอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่า เป็นระบบชั่วคราวแบบถาวรนะครับเพราะว่าต้องมีการ เอาลงไปข้างล่างนะครับ เอาไปไว้หน้าบ้าน ในช่วงที่ดวงอาทิตย์เนี่ย โค้งไปทางเหนือ แล้วก็จะเอากลับขึ้นมาด้านบนในช่วงที่ดวงอาทิตย์ ลงใต้นะครับ ก็จะมีเท่านี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ